เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็นี่เรามาพร้อมกับทีมงาน tiparos เลยค่ะ มาตามหาร้านเด็ดร้านอร่อยร้านดังกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็โอ้โหขวามือนี่นะคะ เห็นคุณพี่เขากำลังทำอยู่เลย เรนโบว์ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ บอกเลยค่ะว่าร้านนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ไปดูวิธีทำด้วยนะคะ น่าสนใจมากพี่เขากำลังทำอยู่เลยแล้วเดี๋ยวไปแอบถามเมนูเด็ดเมนูอร่อยที่นี่กันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่านะคะ ตามเข้าไปเลยค่ะเรนโบว์ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโอ้โห ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คุณผู้ชมค่ะเฮียกำลังทำอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับ
อ่า มีไส้อะไรบ้างคะเฮีย
จริงๆหลักๆไส้ที่ร้านก็จะมีกุ้ยช่ายหวานข้าวโพดแครอทกะหล่ำม่วงถั่วงอกวุ้นเส้นแล้วก็จะเป็นไส้หมูครับ
อ่าเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ปกติแล้วเวลาแบบทานอ๋อเป็นสายพานด้วย
เป็นใส่น้ำนะครับ
เอาเป็นสายน้ำนี่โอ้เป็นสายน้ำคุณผู้ชมคะน่าทานมากๆเลยเฮียก็จะนั่งทำอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็ลูกค้าก็หยิบทานได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ตามสายน้ำตรงนี้เลยนะคะ
ก็จะเป็นราคาก็จะเป็นราคาตามจานนะครับจะมีสีขาวชมพูฟ้าเขียวนะครับสีขาวจะเป็นไส้ผักต่างๆนะครับแล้วก็ชมพูจะเป็นไส้หมูสีฟ้าก็จะเป็นไส้กุ้งครับ
ว้าวคุณผู้ชมค่ะน่าสนใจมากแล้วก็ร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเรนโบว์ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเลยถ้าเกิดมาพิษณุโลกเนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยค่ะเนี่ยค่ะเปิดปิดกี่โมงบ้างแล้วก็มีหยุดวันไหนบ้างไหมเอ่ย
อ่าวันหยุดไม่มีนะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับถึงประมาณสองทุ่ม
ยาวมากเก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มเลยวันหยุดไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นมาทานกันได้ทุกวันเลยจะเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นมื้อมืดได้หมดเลยนะคะเฮียคะฝากปักหมุดนิดนึงเผื่อว่าใครที่ชมอยู่แล้วก็อยากจะมาทานร้านเรนโบว์ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะว่าเดินทางคร่าวๆยังไงบ้าง
เส้นหลักๆนะครับจากนครสวรรค์นะครับเข้าตัวเมืองพิษณุโลกนะครับหรือว่า search ใน Google Map นะครับพิมพ์ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเรนโบว์ก็จะมาตรงเลยครับ
อ่า Google Map มีนะคะปักหมุดความอร่อยไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้เฮียไปนั่งทำก่อนนะคะ ลูกค้ารอทานอยู่เพียบเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะฝากไว้ด้วยนะว่าเราจะไปกันที่ไหนวันนี้ขอบคุณเฮียมากนะคะขอบพระคุณค่ะ ไปทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันดีกว่า เอาละค่ะโอ้โหเมื่อสักครู่นะคะเข้าไปชมตั้งแต่วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเลยนะคะอยู่กันที่ร้านเรนโบว์ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะใครที่อยากมาทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อรสชาติอร่อยอร่อยกลมกล่อมแบบนี้นะคะกับน้ำปลาทิพรสของเราค่ะแวะมาได้เลยที่ร้านนี้ค่ะปักหมุดความอร่อยไว้ให้แล้วนะคะแล้วมาติดตามกันว่าทริปหน้าพวกเราค่ะทิพรสจะพาคุณไปอิ่มอร่อยร้านเด็ดที่จังหวัดไหนกันบ้างทริปนี้ไปทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันต่อก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะไปค่ะ
ทิพรส